สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูลูกตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วที่เราเจอกันนะคะ อ่าวันนี้คุณครูลูกตาลก็จะมาสอนเรื่องการใช้ this และการใช้ that แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนการใช้ this กับ that นะคะ เราต้องมาเฉลยการบ้านกันก่อนนะคะ เรื่อง a กับ an เด็กๆจำได้ไหมคะ งั้นเราไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะอ่าข้อหนึ่ง orange เติมอะไรคะ an แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัว o เป็นสระนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสอง dog แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องเติม a เพราะว่าตัว d เป็นพยัญชนะ a dog นั่นเอง ต่อไปข้อสามค่ะ เอ๊ะ ตัว e เป็นอะไรนะ เป็นพยัญชนะหรือเป็นสระนะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องเติม an เพราะว่าตัว e เป็นสระนั่นเอง an elephant ต่อไปข้อสี่ค่ะ apple ตัว a เป็นสระต้องเติม an นะคะ ข้อห้า book b เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นต้องเติม a ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อหกนะคะ car ตัว c เป็นพยัญชนะนะคะ เราต้องเติม a ข้อเจ็ด pen ตัว p เป็นพยัญชนะ เราต้องเติม a ข้อแปด ant ขึ้นต้นด้วยตัว a ตัว a เป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นสระนะคะ เราต้องใช้ an อยู่แล้วค่ะ ต่อไปข้อเก้านะคะ cat ตัว c เป็นพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ a ส่วนข้อสุดท้ายข้อสิบนะคะ umbrella ก็คือร่ม ตัว u เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะอ่ะตัว u เป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นหรือนำหน้าด้วย an นั่นเองอ่าหวังว่าเด็กๆคงทำถูกหมดทุกข้อเลยนะคะอ่ะงั้นวันนี้ไปเริ่มบทเรียนแรกของเรากันดีกว่าค่ะ การใช้ this นะคะ this ก็จะแปลว่านี่ เราก็จะพูดถึงสิ่งของหนึ่งสิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเรานะคะเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตลูกศรนะคะ เห็นไหมว่าลูกศรเนี่ยมันชี้อยู่ใกล้ๆกับ Apple เลยนะคะ เราก็จะพูดเป็นประโยคบอกเล่าว่า this is an apple this is an apple นี่คือ apple นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ลูกศรชี้อยู่ใกล้ๆกับอะไรคะเด็กๆอ่าประโยคนี้เราก็จะพูดว่า this is a ruler this is a ruler ก็คือไม้บรรทัดหนึ่งอันนั่นเองค่ะ ต่อไปอ่า book นะคะ ลูกศรเหมือนเดิมเลยค่ะ ชี้อยู่ใกล้ๆกับหนังสือ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า this is a book นี่คือหนังสือนั่นเอง This is a book หนังสือนะคะ อยู่ใกล้ๆ บอกกับสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆเรา ต่อไปค่ะลูกศรเหมือนเดิมเลยนะคะ ชี้อยู่ที่ส้มนะคะหนึ่งลูก เราก็จะพูดว่า this is an orange นะคะ ก็คือส้มหนึ่งผลนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปค่ะ ลูกศรชี้อยู่ใกล้ๆกับจักรยานใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า this is a bike. This is a bike ก็คือนี่คือจักรยานนะคะอ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาดู this ในรูปแบบของ question หรือคำถามนะคะอ่าเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า what is this ฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือคือ what's this เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ มันใช้ได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าเพียงฝั่งขวามือเป็นตัวย่อของฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ What's this? นี่คืออะไรนะคะ เวลาตอบเราก็จะตอบว่า It's a notebook. It's a notebook นะคะ เด็กๆดูฝั่งขวามือนะคะ ที่เป็นกรอบสีชมพู Is it นะคะ ตัวย่อก็คือ it's นะคะ เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่า it's a notebook นะคะ ต่อไปค่ะ What's this? นี่คืออะไร คำตอบก็คือ it's a crayon. It's a crayon ก็คือนี่คือสีเทียนนั่นเองค่ะอ่าหลังจากที่เด็กๆเรียนไปแล้ว เราก็ต้องมีการทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ข้อหนึ่ง ลูกศรชี้อยู่ที่อะไรเอ่ย What's this? นี่คืออะไร ข้อสอง ลูกศรชี้อยู่ที่อะไรคะอ่าแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีด้วยกันสี่ข้อนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ แล้วก็ทบทวน ถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดดูซ้ำๆได้หลายๆรอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูลูกตาลต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Suanson Khon Kaen School ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย